สวัสดีครับผม ศุภสินคลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้มาดูเลื่อยยนต์ 5200 เครื่องใหม่เลยนะครับ อ่านว่าอะไรนะ ลูกค้าแจ้งมาว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับ มาดูสิมันเป็นอะไร นี่เครื่องใหม่นะลูกค้าซื้อมาเอง ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ ถ้ารุ่นนี้เจอแบบนี้ก็คือ นี่นะครับ หมายถึงว่ามันมีตัวอุดนะ ตัวนี้มันจะทำให้เครื่อง มันไม่แรงนะครับ ทำให้มันแรงม้าลดลง อันนี้ก็เอาออกไปเลย ไม่ต้องใส่นะครับ ทิ้งไปไกลๆ นี่ลองดูมันจะติดป่ะ ดูแล้วเหมือนลูกค้าน่าจะปรับไม่ถูก วิธีปรับก็คือ เอาเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก่อน หัวลูก หมุนเข้าไปก่อน แล้วหมุนออกมา หนึ่งรอบครึ่งนะครับ ครึ่ง หนึ่ง ครึ่ง ครึ่ง หนึ่ง ครึ่งโอเค สวิตช์เปิด แสดงว่าสตาร์ทจนน้ำมันท่วมนะครับ ปรับไม่ถูก ปรับน้ำมันเยอะเกินไป จนน้ำมันท่วม ได้น้ำมันโอ้โหเปียกเลย วิธีน้ำมันท่วมก็คือทำให้น้ำมันข้างในออกไปก่อน แล้วก็ทำให้หัวเทียนแห้ง ไม่มีลมเป่าก็ผ้าเช็ดนะ
บิ๊กน่ะ ล้อน่ะ
ครับ
ที่มันมีไฟบิ๊กบิ๊กน่ะ
ครับผม
เหมือนเซ็นเซอร์ไฟเลยน่ะ
ครับ
จักรยานที่มันปั่น
โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ
ใช่ไหมที่มันมีเซ็นเซอร์มืดน่ะ
ครับ
ติดเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ได้ ใส่หัวเทียนเข้าไป หลังจากนั้นก็ ล็อกคันเร่ง เปิดสวิตช์เปิดขึ้นนะครับ โช้คไม่ต้องใช้ละ แล้วก็ สตาร์ทนะครับ พอติดแล้วก็ เร่งให้มันสุด ให้น้ำมันมันออกไปหมดนะครับ โอเค แค่นี้ก็ เรียบร้อยประกอบเข้าไป นะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ชึบ ถ้าอยากได้ความแรงเพิ่มเติมก็หมุน ตัวรอบสูงตัว H เข้าไปอีกสัก1/4ก็ได้นะหรือไม่สักครึ่งรอบ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปสักหน่อย ถ้าจะให้ดีวิธีเป่าคือสตาร์ทให้ติดแล้วก็เร่งแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จบข่าว แต่ว่าเมื่อกี้ลูกค้า เครื่องมันติดตัวนี้อยู่มันเร่งไม่ขึ้นลูกค้าก็เลยไปปรับกันเยอะเลย ถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับแนะนำให้เอาออกไปเลยนะ ไม่มีประโยชน์แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ